สำหรับนักกีฬาที่หิวข้าวนะครับ ที่ครัวเรามีอาหารตามสั่งนะครับ สั่งได้นะครับ สิบกล่องยี่สิบกล่อง เบียร์ก็มีครับเครื่องดื่มเฮียฮางเราตรงนี้เลยครับ ที่มีน้องๆคอย support อยู่นะครับ ตรงนี้เลยครับ ออเดอร์เราเยอะครับออเดอร์เราเยอะครับ
ไล่ไล่เน็ตไล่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 
ได้ลูก
ตัวนี้ได้ว่าคนเดียวลูก ขอนข้าวลงไม่ทัน
เยี่ยมอยู่เยี่ยมอยู่
บ่รับบ่รับ
แม่แม่ต้องมั่นใจในตัวลูก ไปเตอแต่เป็นตาแสบตาด้วยเนาะโอ้โห
โอ้ยตัวนี้ยัง หัวขมำเลยตัวนี้ลง
เออขนาดนี้ยังแบบ
โอ
พี่เตสีเดียว
้ ย ตัวนี้ยังหัวขมำเลย
แต่วุ้งคือรับบทนะแต่ว่า ลงมาครึ่งหลัง
ประสบการณ์
เออ
วันนี้มาหาประสบการณ์แบบ
หาประสบการณ์เยอะเกินไปแล้วแม่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่รูปร่างโอ้โหขนาดตัวนี้ว่าตัวใหญ่เพิ่นยังสูงกว่า
เนาะรูปร่างใหญ่รูปร่างดีเนาะ
เออเดี๋ยวมัน
เออ
ตัวใหญ่มากเลย
นั่นแหละ เอ้ามาสู้กัน
เอิด
เอาเข้าได้ไหม
เอิดเอิดเร็วเร็วเร็ว
ได้ดิลูกเอิ้นได้เออ
เออ
เขาเข้าเร็วมากเลย
เร็วเขาแข็งแรงดูขาดิวิ่งสับเลย
เขาเร็ว
ซ้อม
กำลังสิงางหอดเลย
ซ้อมสองวันจะเอาอะไรกัน
เออ
เนต้าแข็งแรงแข็งแรงลูกมาเยอะ
อยากเปรียบเทียบภาพเมื่อวันอาทิตย์ก่อนยังอยู่ในห้องสอบกันอยู่
ไปแล้วเร็วโอ้
ไม่ไรห้องสอบอะไรสนาม
เออ
ยิงเลย
ยิงหน่อยลูกยิงหน่อย
ยิงซ้าย
ยิง
ยิงซ้ายดิโอ้
โอ้
ย
ยิงหน่อย
โน่ยิงซ้ายแรงอยู่นะ
เสียง
เนต้ายิงไกลหน่อยนะแข็งแรงแข็งแรง เพชรเลยเพชรเลยไม่พาย
อันบอกไรไพ่ไรไพ่
ไผไล่ไผขวัญข้าวไม่ทันอ่ะเรียบเลย
ไพ่
เออ
ผู้พ่อบอกให้ลูกไล่ลูกยืนอยู่กลาง
เบิ่งข้างเบิ่งคนที่เพิ่นยืนอยู่น้ำแน่ ข้าวขวัญข้าวมาทำไม
ไม่แต่กลัวประกบใบไผ่ยังลดไซส์ลง
เมื่อกี้นี่คุมเลยนะ
เออ อันนี้ยังพอเห็นปองอยู่นะ
จริงๆต้อง ต้องลดไซส์ตามคู่แข่ง
เออเออ
ลูกอย่างนี้เป็นตาโต
เออ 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 ให้เร็วเลย
ไหวไหวไหวใบพายอะแม่พายพาย
ได้ได้ใบไผ่ได้ เขาแบบไม่ปล่อยบอลออกเลย
โน่โน่
อืมบอลอยู่ว่าตกเลย
เออ ได้ได้ลูกได้
ตาลงไปช่วยหน่อยตา
ช่วยหน่อยคนนึงดิลูก เข้าคนนึงหน่อย
โอ้ย แบบงาม
ยิงสวยยิงสวย
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว go go
โอ้สามสี่คนเอาอยู่เลย
ไหนไหน
เบอร์น่ะแข็งแรง
มึงเยี่ยมยูพีเอสเอลมึงคะ เน็ตเน็ตขยับเข้าในหน่อยลูก
ออกบอลเร็วเด้อออกบอลเร็วเด้อ
โอ้ย ให้เขาดักจนได้ลูก
โอ้ย
สวย
โน่ออกบ้านโน่ เฮ้ยยักษ์ขึ้นมาขึ้นมาแล้ว หาประสบการณ์ของประตูอีกแล้ว เข้าเร็วเร็วเข้าจะได้ยิงไม่เข้า
เอาหน่อยลูก
ไปไป
ยิง
เน็ตเน็ต
ยิงได้ยิงเลยยิงเลย
ไป ไปไป
ช้าไปลูกเร็วกว่านี้หน่อยเร็วกว่านี้หน่อย แรงแรงไม่มี
ชาเขียวชาไทยลูกชิ้นเสียบไม้เชิญข้างในเลยนะครับ อาหารขบเคี้ยวอยู่ข้างในจุดนะครับ
นี่แบบเขาเนี่ยแบบเขาเนี่ยเขาจะสับไกลเลยนะ
เข้ามือครับเข้ามือ เน็ตล้างเข้าล้างเข้า
ดูมือเน็ตระวังเน็ต
เร็วเร็วเร็ว
ออกเร็วลูกออกบอลเร็วลูกออกบอลเร็ว
ออกบอลเร็วลูกเรียกเรียก
เติมมาเติมมา
เร็ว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 เน็ต
โอ้
โอ้ยน้องเร็ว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 สู้สู้
สู้แล้ว แข็งแรงแข็งแรงลูก
แข็งแรงแข็งแรงเราต้องแข็งแรง เน็ตวิ่งหน้าเลย
โดนขาแล้วนะเหยียบขาแล้วนะ
ไม่ไหว
เบไพเหยียบตีน
เน็ตเน็ตเน็ตเรียก
เออ เอา
โอ้
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้า
เฮต้าแข็งแรงลูกแข็งแรงอีกนิดเดียวสนับแข้งหนูอยู่ไหนอ่ะ
ดึงดึงขึ้นหน่อยลูกดึงขึ้นหน่อยสนับแข้งนะ
เอิ้น
เอิญเรียกเอิญน่ะน้อง เอิญเอิญมองมองโตโน่
เต็มที่แค่นั้นลูกเต็มที่แค่นั้น
ไปเลยไปเลยได้อยู่ได้อยู่ ฮะ เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งมากเก่งมากเรียกเรียกเรียก
เอาหน่อยลูกช่วยหน่อย
โอ้ย
โอ้สูงยาวเข่าดีมากอ่ะ
ประตูมันสูงยาว้
โอ ย
สูงใหญ่ขนาด
ดูแม่ เออ
โอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโตโน่
เอ้ย
แต่ดูแบบนี้แบบว่าเข้าแรงเป็น
โอ้ยไม่เข้าไม่เข้า โอ
นี้
้
เน็ตเน็ตสู้หน่อยอีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว
ข้าวได้ไหม
ข้าวช่วยหน่อยข้าว
โอ้ยโอ้ย
เขาบ่ปล่อยให้บอลตกเลยอ่ะ นิกกี้แล้วนิกกี้ทันได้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 ลูกเมื่อวานนี้ยังได้เลย
ได้ลูกนี่ ได้ได้
นี่
ได้ลูก
ต้น
โอ้
โอ้ย
ยโอ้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 ย
แข็งแรงนิกกี้แข็งแรง
เออไปเหลืองหน่อยเล่นแรงกันจังเลย
ใจเย็นใจเย็นเน็ตเน็ตเน็ต เน็ตยิงเลยเน็ต
น้องตัวเล็กนิดเดียวเอง
โน่โน่ซ้าย
โนโนเออโนโน
โน่ยิงซ้าย
ไม่ไม่มันมันชนกันไงเพราะว่ามันมีตัวสูงกับตัวใหญ่แต่น้องตัวเล็ก
โนโนมองเนต้านะโน
ก็ตกใจเมื่อกี้น้องร้อง
โนมองเนต้านั่นเนต้าว่างไหม
ไม่เป็นไรเราเอาใหม่เอาใหม่
เอิ้นนะเห็นเอิ้นไหมเห็นเอิ้นไหม
เอิ้นนะเอิ้นนะเอิ้นนะ
โอ้ย
แฮนด์บอล
นี่ ทีมละเก้า เก้าเก้าทีมละเก้าเก้าเก้า สู้เขาลูกสู้เขา
อย่าไปยอม
เอาหน่อยเอิ้น
เออ
เออ
เราไม่ใช่
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
นิกกี้นิกกี้แล้วแล้ว
เข้าเข้าตัวเล็ก น้องตัวเล็กแล้วเก่งมากเลยอ่ะกูสงสารน้องเขาตอนนี้น้องเขาโดนชนอ่ะกูตก
เล่นแรง
ตัวเล็กที่แดงน้อง เสือตัวนี้น่ารักอ่ะ
คือเล่นแรงแล้วแข็งแรงแล้วคือแบบว่าเข้าแรงแบบไม่สน
เอ็นดูน้องมากอีดอก
ตัวนี้ยังมาไหว
อ่ะ เออ
สวย ตอนนี้ยิง โอ้ย ไม่เข้าอีก
ไม่หรอกมาเล่นแรงแบบบางจังหวะไม่ได้กะเข้าบอล
เออ
เออบางจังหวะคือกะเข้าคนไปเลยอ่ะ
นั่นเซตนี่แหละตัวเด็ดลงไปแล้ว
นี่แหละตัวเด่นลงแล้ว
เจอันสู้นะเจอัน
เขาชนะไหม เขาชนะไหมฝั่งนู้นอ่ะ เขาชนะปะ
เอาเนต้าออกมาอีกแล้วเหรอ เนต้า เป็นอะไรวะนี่ออกบ่อยจังเลยเนี่ย
จิ๋วบ่จำเมื่อกี้ทั้งนั้นจิ๋วนะ
เอ้ยเร็ว
ทันลูกเอิ้นทัน
ทันทันทัน
ๆมันก็เตะลง
โอ้ยทำไมไม่ใช้มือก่อนคุณคุณมาลูก
คุณ
ไม่ได้ไม่ได้
เร็ว
เราส่งคืน
ใช้ไม่ได้ส่ง
ฮะ
เราส่งคืน
เอิญส่งเอิญใช้ไม่ได้
บอก อ้าว คอย
ตัวที่ไปบอกให้ลูกใช้มือจังไหนลูกก็คือแล้ว
แม่สิเสียลูก
เขาบอกให้
เดี๋ยวโดนจุดโทษเลยนะ
เออเดี๋ยวโดนโทษเจ้าละบอก
แสดงว่าคอยบอกลูกผิดมาตลอด
เออ
แมนแมน
อ๋อแสดงว่า
ทำไมไม่ใช้มือล่ะลูก
ถ้าจังหวะไหนที่เสียนี่ไม่ต้องโทษแต่บุ๋มใช่ไหม
แม่
โทษแม่แต่บุ๋มได้เลย
แม่บอก
ลูกออกมาหายแต่ลูกลูกกับบ่เถียงบ่บอกแม่ก็เสือ
อุ้ยไม่เป็นไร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 มันล้มมันล้ม
เถียงไปก็บ่สู้เนาะแล้วที่เถียงกันหยัง
อุ้ยนี่ไงตัวจิ๋วตัวจิ๋ว
โอ้ย
เด็กจิ๋วเด็กนี่เด็กจิ๋วเด็กจิ๋วเด็กจิ๋ว
เอิ้นเอิ้น
คุณได้ลูก
พูดเอาเลย
ออกเออ
ทีมทีมนี้มึงใช่เด็กจิ๋ว
สวย
ทันทันทันโอ้ยแข็งแรงเจอัน
จิ๋วเด็กจิ๋ว
แข็งแรงหน่อยเจอันโอ้ย เจอันน้อย
พี่คุณไล่เลยลูกไล่เลยลูกเทสไว้เทสไว้
ไล่ไล่คุณไล่เลยไล่เลยไล่เลย แข็งแรงหน่อย
ดูเด็กจิ๋วกูเด็กจิ๋วกูบ้างละ
โอ้ย
สำหรับคู่ต่อไปสนามที่หนึ่งนะครับทีม
เดี๋ยวอันเร็ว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 
เจแปนยูไนเต็ดนะครับเจอกับทีม
แดนโอ้ยเข้ามา
ตะกี้ว่าเหนื่อยเปล่าแม่
สวรรค์ยูไนเต็ดนะครับ
โอ้ยมาอีกแล้ว
ทีมเราอีกแล้ว
จะดีรอยแล้วแค่แค่ทีมเราอีกแล้ว
คู่ต่อไปสนามที่หนึ่งนะครับลงสนามเลยนะครับ ทีมเจแปนยูไนเต็ดครับกับทีมสวรรค์ยูไนเต็ดนะครับ ลงสนามเลยนะครับ
ชนะเท่าไหร่ชนะเท่าไหร่ลูก
สนามสนามที่หนึ่งจะเป็นไลฟ์สดนะครับสนามที่หนึ่งนะครับ แล้วก็คู่ต่อไปเตรียมพร้อมนะครับทีม มัธยมบราซิลนะครับสนามที่สองนะครับเจอกับทีม สวรรค์บัญชานะครับ
เล่นต้องกัน
สนามที่สองนะครับเตรียมพร้อมนะครับคู่ต่อไป ส่วนสนามที่หนึ่ง
เอาได้ไหมตอนนี้
สนามที่หนึ่งครับลงสนามเลยครับ ทีมเจแปนยูไนเต็ดนะครับเจอกับสวรรค์ยูไนเต็ดนะครับสนามที่หนึ่ง เดี๋ยวมีการไลฟ์สดด้วย
โอ้ย
เยอะง้างช้า
ไล่ไว้ลูกคุณไล่ไล่ไล่ลูกไล่
คุณไหน
วิ่งไว้
ยิงได้ยิงได้เมื่อกี้คุณน่ะ
โอ้ยทีมเจอันยิงทันหมดเลยเจอันเลย
เอิ้นเอิ้นเข้าเข้าคนนึงเอิ้นเอิ้นเข้าก่อนเออ
ล้มแล้ว
ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เร็วคุณเร็วเร็ว ไล่คุณคุณเร็วไล่คุณคุณ
มาก่อนมาก่อนไม่มีใครมาก่อน
โอ้ยยิงยิง
ยิงโน่
โอ้ย
โน่ช้า
คุณเติมคุณจังหวะยิงไง
คุณ นิกกี้โอ้ย
โอ้โอ้
นอนเองแมงบักลา แม่
ไปแล้วไม่มีใครอยู่
เอาสู้กันเอาเอาเอา
และลงว่าทัน
บ่ทันนะคนมาเลย
โตโน่ขอออกแล้วโตโน่ไม่ไหว
บ่ไหวแลนบ่ไหว ด้วยความที่แข็งแรงไงดู แข็งแรงยอมยอม
ข่าวดี ข่าวดีสำหรับคนที่เป็นเบาหวานปัจจุบัน
<laughs> โอ้ไปเปลี่ยนชุดลูก
โอ้ไปเปลี่ยนชุดเป็นสำรองให้พี่เขาหน่อยเร็วพี่เขาไม่ไหว
เออโอบกับจีนไปเปลี่ยนชุดมาช่วยพี่ๆได้ไหม เขาไม่มีคนเปลี่ยน
พี่เขาขอออกกันหมดแล้วน่ะ
จ้างให้ก็ไม่เปลี่ยน
ยกมือบอเป็นอย่างได้คอออก
เดี๋ยวแม่จะไปเอาชุดไหมโอบดีกว่า
จ้างให้ก็ไม่เปลี่ยน
นู่นเจอันยังลงเลยนะลูก
เจอันยังลงเลยลูก
ลงแล้วไงโอ้ไม่ลง
<laughs>
จะลุยบ่ล่ะ
โอ้ยโอ้ยลูก
ได้
อ่า
เหนื่อยหายใจบ่ทันแล้ว
ตัวนี้ก็เมื่อยหายใจบ่ทันแล้วตัวนี้ก็ได้
จน
ยกมือนี่บอเป็นอย่างได้คอออกกันแล้วนะ
บ่มีตัวเปลี่ยน
มีแต่ตัวเปลี่ยนก็เหนื่อยตัวเปลี่ยนก็เพิ่งหายเหนื่อย
ไปแม่สองสองคนนี้ไปเปลี่ยนชุดเนี่ยพี่เหนื่อยแล้วนะลูก
ไป ไปเอาชุดมา ช่วยพี่หน่อย
ช่วยพี่หน่อย
ก้าวขาบ่ออกแล้ว
เจ้าขาบอกแล้ว หมดแรงแล้วพ่อ
หมดแรง
แลนบ่ไหวแล้วพ่อเอ้ย
โอ้ยสามคนโอ้ยนิกกี้เอาสู้นิกกี้นิกกี้
สู้นิกกี้สู้หน่อย
โอ้ยนิกกี้
นิกกี้นิกกี้
โอ้ยนิกกี้โอ้ย
โอ้ได้ลูก
ไปเลย โอ้
โอ้
ย
ย
อย่า เอ้า เข้าไปอีก
เก่งมากเก่งมาก
แล้วไม่ไหวจะโดดแล้วแต่มึงเหนื่อย
ให้ ชุดอะไรไปเลย เดี๋ยวเราไปเราไปเอาคืนเดี๋ยวเราไปเอาคืน
เออ
มันแย่งกันหมดแล้ว
อ่า
อืมแมนจ้ะแมนแมนยอมยอมเรื่องแข็งแรง
ข้อเท้าเจ็บข้อ
เข้า โอ้ย
ใส่กำลังขา
เสาแรงเสาแรง